สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย เรื่องราวที่จะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสำรวจความลับอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ และวันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการบรรพชีวินวิทยาของไทยมาเล่าให้ฟังกันครับ นี่คือเรื่องราวของการค้นพบเทอโรซอร์ หรือสัตว์เลื้อยคลานบินได้ตัวแรกในประเทศไทย ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อโลกดึกดำบรรพ์ไปอย่างสิ้นเชิง และนี่ครับ คือโฉมหน้าของสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์ที่ว่า เทโรซอร์ตัวแรกที่ถูกค้นพบและตั้งชื่อขึ้นในประเทศไทย ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ ท้องฟ้าเมื่อหลายล้านปีก่อน ที่มีเจ้าเวหาตัวนี้โบยบินอยู่เหนือผืนป่าและลำน้ำ มันคือภาพที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามมากจริง ๆ ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือ Garudapterusbuffetauti ครับ แค่ฟังชื่อก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมครับ การค้นพบนี้มันไม่ใช่แค่การเจอซากฟอสซิลธรรมดานะครับ แต่มันคือการเปิดประตูบานใหม่สู่การทำความเข้าใจระบบนิเวศดึกดำบรรพ์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เคยเป็นปริศนาสำหรับเรามาอย่างยาวนาน เรามาเจาะลึกที่มาของชื่อเท่ๆนี้กันหน่อยดีกว่าคำว่า Garudapterus เนี่ยมาจากการผสมคำสองคำครับ คือคำว่าการูดา หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อพญาครุฑสัตว์ในตำนานที่ทรงพลังของไทย กับคำว่าเทอรัส ในภาษากรีกที่แปลว่าปีก พอรวมกันแล้วก็เลยกลายเป็นปีกแห่งครุฑโอ้โห เป็นการเชื่อมโยงตำนานโบราณเข้ากับความจริงในยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้สุดยอดไปเลย แล้วมันเก่าแก่ขนาดไหนน่ะเหรอครับ ฟอสซิลชิ้นนี้มีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี ใช่ครับ ฟังไม่ผิด หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี นั่นคือเราต้องย้อนเวลากลับไปไกลถึงยุคครีเทเชียสตอนต้นเลยทีเดียว เป็นช่วงที่ไดโนเสาร์ยังคงเดินเพ่นพ่านอยู่บนโลก การค้นพบนี้มันก็เหมือนกับเราได้รับจดหมายจากอดีตที่ไกลโพ้นมากๆเลยล่ะครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เจ้า Garudapterus ตัวนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างแรกเลยคือปลายขากรรไกรบนของมันครับ ที่มันจะแผ่ออกกว้างๆ คล้ายกับช้อน พร้อมกับมีฟันแหลมๆ ที่ชี้ออกไปด้านนอก ลักษณะแบบนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อการจับปลาโดยเฉพาะเลย และที่สำคัญตอนที่มันสยายปีกออกเต็มที่จะมีความกว้างถึงประมาณ สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียวครับ โอเค พอเรารู้จักหน้าตาและลักษณะของเขาแล้ว คำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ แล้วโลกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อนที่เจ้าปีกครุฑตัวนี้อาศัยอยู่ มันมีหน้าตาเป็นยังไงกันนะ แน่นอนว่ามันไม่ได้โบยบินอยู่อย่างเดียวดายแน่นอน เราลองไปสำรวจระบบนิเวศในยุคนั้นกันดีกว่าครับว่ามันจะซับซ้อนและน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ฟอสซิลส่วนใหญ่ในยุคนี้ของไทยเราเนี่ยจะถูกค้นพบในชั้นหินที่นักธรณีวิทยาเรียกกันว่ากลุ่มหินโคราชครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนแคปซูลกาลเวลาทางธรณีวิทยาขนาดมหึมาที่ครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานเอาไว้ โดยเฉพาะที่แหล่งฟอสซิลโคกผาส้วมจังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่แหละครับคือขุมทรัพย์ล้ำค่าที่เก็บซ่อนเรื่องราวของโลกดึกดำบรรพ์เอาไว้มากมาย และภาพนี้จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นครับว่า Garudapterus ไม่ได้อยู่ตัวเดียวเลย ในแม่น้ำลำธารก็เต็มไปด้วยฉลามดึกดำบรรพ์ปลาโบราณ เต่า และก็จระเข้ ส่วนบนบกนั่นเหรอครับ โอ้โห ไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เดินกันให้วุ่นไปหมด มันคือระบบนิเวศที่สมบูรณ์ และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของฟอสซิลที่พบเนี่ยแหละครับทำให้นักวิจัยถึงกับขนานนามแหล่งโคกผาส้วมแห่งนี้ว่า บ้านหลังสุดท้ายของไดโนเสาร์ไทย ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของพื้นที่นี้ ในฐานะหน้าต่างบานสำคัญที่ทำให้เราได้มองเห็นภาพสุดท้ายของยุคไดโนเสาร์ในประเทศไทย ได้ชัดเจนที่สุด และแน่นอนครับ ที่ไหนมีชีวิตที่นั่นก็ย่อมมีผู้ล่า หลักฐานก็อยู่ตรงนี้เอง นี่คือฟอสซิลฟันของไดโนเสาร์กินเนื้อในกลุ่มสไปโนซอร์และก็เกล็ดกระดูกของจระเข้โบราณที่พบในแหล่งเดียวกันเลย มันแสดงให้เห็นว่าโลกที่ Garudapterus อาศัยอยู่นั้น มันทั้งงดงามแล้วก็เต็มไปด้วยอันตรายอยู่รอบด้านจริง ๆ เอาละครับ พอพูดถึงเทอโรซอร์กันมาสักพัก ผมว่าหลายคนอาจจะยังมีภาพจำที่สับสนอยู่บ้าง งั้นเรามาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆไปเลยดีกว่า ว่าสัตว์เลื้อยคลานบินได้ชนิดนี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ คำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยก็คือเทอโรซอร์เนี่ยมันคือไดโนเสาร์พันธุ์ที่บินได้ ใช่หรือเปล่า คำตอบสั้นๆ ชัดๆ เลยนะครับ คือ ไม่ใช่ครับ แม้ว่าเทอโรซอร์จะเป็นญาติสนิท แล้วก็อาศัยอยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์แต่พวกมันคือสัตว์คนละกลุ่มกันโดยสิ้นเชิงครับ ลองนึกภาพง่ายๆว่าไดโนเสาร์คือรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองผืนดิน ด้วยโครงสร้างสะโพกที่พิเศษสำหรับการเดิน ส่วนเทอโรซอร์ก็คือเครื่องบินรบ ที่วิวัฒนาการร่างกายทั้งหมดมาเพื่อการบินโดยเฉพาะ จุดที่ทำให้เทอโรซอร์พิเศษสุดๆไปเลยก็คือ พวกมันเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มแรกของโลกเลยนะครับ ที่วิวัฒนาการจนสามารถบินได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การร่อนเหมือนสัตว์ชนิดอื่น ปีกของพวกมันไม่ใช่ขนนกนะครับ แต่เป็นแผ่นหนังที่ขึงจากนิ้วนาง หรือนิ้วที่ สี่ ที่ยาวออกมาเป็นพิเศษ ไปจนถึงลำตัว นี่มันคือสุดยอดวิศวกรรมการบินทางชีวภาพชัดๆ กลไกการบินของมันเนี่ยประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ที่ทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่งครับ หนึ่ง คือกระดูกที่กลวงและเบาเหมือนนก เพื่อลดน้ำหนักตัว สอง คือนิ้วนางหรือนิ้วที่ สี่ ที่ยาวออกมาแบบผิดปกติ เพื่อทำหน้าที่เป็นแกนหลักของปีก และ สาม แผ่นหนังที่ทั้งแข็งแรงและยืดหยุ่นที่ขึงเป็นปีก ทุกอย่างนี้ทำงานประสานกันเพื่อส่งให้มันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้สำเร็จ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเทอโรซอร์คืออะไร มันก็พาเราไปสู่คำถามที่ลึกและน่าค้นหายิ่งกว่านั้นอีก และเจ้าแห่งท้องฟ้าเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากไหนกันแน่ นี่คือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการบรรพชีวินวิทยาเลยนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ฟอสซิลเทอโรซอร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่เราเคยค้นพบเนี่ยล้วนอยู่ในสภาพที่พร้อมบินเรียบร้อยแล้ว เราไม่เคยเจอบรรพบุรุษของมันที่อยู่ในช่วงครึ่งๆกลางๆ ของการวิวัฒนาการปีกเลย มันเหมือนกับว่าพวกมันโผล่พรวดขึ้นมาในบันทึกฟอสซิลพร้อมกับความสามารถในการบินที่สมบูรณ์แบบแล้วอย่างนั้นเลย แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้เอง ปริศนานี้ก็เริ่มมีแสงสว่างรำไรครับ นักวิทยาศาสตร์ไปเจอเบาะแสสำคัญที่น่าทึ่งมาก พวกเขาเชื่อว่าญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของเทอโรซอร์คือสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าลาเกเพทิดซึ่งเป็นสัตว์ที่เดินบนพื้นดินและบินไม่ได้ ใช่ครับ จากสัตว์เดินดิน วิวัฒนาการไปสู่เจ้าแห่งท้องฟ้า มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลย แล้วรู้ได้ยังไงว่าสัตว์เดินดินเป็นบรรพบุรุษของเจ้าเวหา คำตอบมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดทางกายวิภาคครับ ทั้งโครงสร้างของขากรรไกรแล้วฟันที่คล้ายกันมาก รูปทรงของกะโหลกส่วนที่หุ้มสมองก็แทบจะเหมือนกันเป๊ะ และที่สำคัญที่สุดคือลักษณะของหูชั้นในครับ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากว่าพวกมันมีบรรพบุรุษร่วมกัน การค้นพบความเชื่อมโยงกับเจ้าลาเกอร์เพทิดนี้ มันเลยไปสนับสนุนทฤษฎีที่เรียกว่า Big Bang ครับ ที่เสนอว่าเทโรซอร์อาจจะวิวัฒนาการความสามารถในการบินขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน ซึ่งมันจะต่างจากทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง ที่เชื่อว่าพวกมันค่อยๆ วิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน แต่เราแค่ยังหาฟอสซิลในช่วงเปลี่ยนผ่านไม่เจอเท่านั้นเอง เอาละครับ เราวาร์ปกลับมาที่การค้นพบในประเทศไทยกันอีกครั้ง แล้วการที่เราเจอเจ้า Garudapterus นี้ มันสำคัญกับพวกเราในปัจจุบันยังไง ทีมนักวิจัยไทย นำโดยดรสิตะมานิตกุล ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการค้นพบครั้งนี้เอาไว้ครับว่า มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างขนาดใหญ่ในความรู้ของเราเกี่ยวกับเทอโรซอร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราแทบจะไม่มีข้อมูลในส่วนนี้เลย ถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือ การค้นพบปีกครุฑหรือ Garudapterus ครั้งนี้ ได้ปักหมุดให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดสนใจบนแผนที่โลกของการวิจัยเทโรซอร์อย่างเต็มภาคภูมิครับ และที่สำคัญที่สุดมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าผืนแผ่นดินไทยของเรายังคงเก็บซ่อนความลับอันน่าทึ่งจากโลกดึกดำบรรพ์ไว้อีกมากมาย และมันกำลังรอคอยการค้นพบครั้งต่อไปอยู่ การค้นพบปีกครุฑเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนนะครับว่าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ อาจจะกำลังหลับไหลอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรานี่เองคำถามก็คือยังมีตำนานบทไหนอีกบ้าง ที่กำลังรอวันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาสำหรับวันนี้เวลาของ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยก็หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของโลกโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ